โอ้หันมะลินน้ำโอ้น้ำร้ายพันวาน้ำขึ้นมากหอดพีเลยเนาะ บานี่สิพาเลาะไปเบิ้งแถวนี่ด้วบริเวณแถวนี้แหละไปเบิ้งแถวแถวแคมป์บานทั้งเนื้อทั้ง,ตงเตือนออกมาแล้วก็ลงน้ำมาด้วยเนี่ยเฮนยังโอ้ยยังมาหลินใกล้น้ำด้วยนี่ด้วนี่นี่นี่น้ำอยูยยย่อยู่ยแคมป์เพื่อนใั่ไโอ้โหยังเลาะเบ,บิ้งก่อน พาล่อบังน้ำกันเด้อน้ำถั่วมโอ้หงุดนี่ทึ้ยวไลายขนาดพี่น้องนี่อ้าดูถั่วเบิ้ดแถวนี่แถวเพื่อนจนเอากระสอบไส้มากันไว้นี่โอ้เพื่อนประชาชนท่วเบิ้ดแถวนี่อือหือพาเท่าน้ำสิพัดไปแล้วแถวนี่งนะ โอ้ยบ่่มาทนตอนคนเครื่องเนาะเออคนเครื่องบ่ตอนโน้บัยุกัดบทหันโอ้ยตอนนี้นั่นยังโบอนั่นบ่สั่นเข้าเข้ามาชาแท้โอ้ยนาเข่าวกันดิพ่อทุ่งเนาะเดี๋ยวนี้อันกำลังเอาเห็ดคู่กันหนามเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขื่องนี่เออโผลขึ้นไร้กว่าทุกปี เป็นได้ลูกเนี่ยน้ำท่วมโมลุโมมีบนอยู่นี่น้ำท่วมโอ้ยเอาอดเอาอดเอาโมออื่นกระโบกเลยนี่เพื่อนผู้สาวจำเนาะเออแล้ววบนนี้ใช้พื้ชใายไฟนี่บริษัทนันตีบริษัทน้ำทีตอนนี้ค้นเอากระสอบทราย ขนไปกันนนนปก้นน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปกั้นน้ำอยู่ในเฮือนแค่ออน,น,หน,หนีแต่ว่าเดกายไว้เนาะพุ่นแหละสิไปเฮือนหลังน่ะตอนนี้น้ำท่วมนักพี่น้องอยู่บ้านหวยนครเกษรเอนแคนคคคนักเก็ดนี่กำลังเดี๋ยวนี้เห็นกำลังขนขนเอาดินเนาะดินทรายสิไปกัน้นไปกั้นอยู่ในเฮือนกั้นน้ำเด้อ กัดอยู่ในเฮือนในซ่านหมดละมันสิเขา่าเลยน้ำนี่ขึ้นมากขึ้นมากเรื่อยๆพี่น้องขึ้นไปเยรื่อยอันนี้เป็นทั้งบึงน้องสุ่งพี่น้องแถวแถวขางบึงน้องสุ่งขึ้นมาหลายขนาดเลยน้ำพระทูนเครื่องขนของออกไปน้ำบางส่วนแล้ว ขนออกไปหลยเตื่อเรือเครื่องค้อนกันบิทมยังไปไม่ถึงเต็นน้ำฮะ จังสี่หละภาพมาเลาะเบิงเด้อพี่น้องเด้อแต่ศิลาเราภาพมาเลาะเบิงสภาพการบ้านเมืองต่างๆพี่น้องน้ำท่วมน้ำยังกะมีสภาพต่างๆเล่าภาพมาเลาะภาพมาเลาะมาทั่วเบิงพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เราเน่เด้อเออระบบท่านใดดอกขึ้นท้างอากาศเพราะว่าเราเหตุโบเป็นได้แต่น้ำหยาดตีพี่นอ้องอแล้วปวเห้าในเลยเนาะฝากเงินมาให้กันคุณเล็กละหน่อย Bố, thua mất Thôi, chắc chắn nguồn xe lê phuộc này bát này ừ. Nguồn có bổ láp đấy bát này Mình nhắc mụt bố Mụt muốn đèn phai nó สภาพการน้ำถ่วมบนหววน,นครเกศรเขื่อนสวัสดิเกศอีกพี่น้องมุมหนึง่ง <c oughs> อยู่มุมไหนอันนี้ฮะอันนี้แน็นแมนมุมบึงน้องซุ่งพี่น้องพระบึงนี่คืนมาลายเลยน้ำเ <c oughs> ขาบ้านแล้ว <c oughs> ตเต็มเบิดอันนี้ก็มีหนึ่งแต่น้ำ ข่าบึงน้ำจานพันจานพันน้ำผู <c oughs> ้โะลาะมึก็เลมก็ะเลามอมกอม,อมกดย่ำแรงเนื้อพีหนองเื่อย่ำแรงเรือโอ้ยไปบ่ได้ยัดตกไปบ่ได้ไปบ่ได้ย,ยัดตกะ้าบึงอมอมไป ล้างในถ่วมแล้วอยู่บ่ไรผู้ยพยบแล้วมาเบิ่งอีกล้างหนึง่งพี่น้องลังนี้ถ่วมอีกแล้วนี่ถ่วมแล้วล้างหนึง่งไร้ล้างแล้วนี่ถ่วมไปเบิดแล้วแถวนี่ค้นของของอนี้เลยพี่น้อง เกอรรดเกือรรดเออหวนามถ่วมเนอ่าถัวเนี่ขนเขาในหื่นอ่อนามเนี่ยไปไลยแห้งลิเดยโอ้เขามาบดเลยเนี่ย เ้ยยตู้บ่นีบ่คืนบ่ตู้ฮะเอาคืนมาแลยน้ององเนาะเออโอ้ยน้ำเิ่งมาลายเตะโผลโผล่โผล่แ้าก็สอบใช้กันไว้ก็ยังโมยู นี่สิขึ้นมาอยกแล้เรเ,าาเรน,นี่ยเมล็งน้ำดักงหรอแลงเออเมล็งเนี่ยถเนาะงมยังเดี๋ยวนั่นโอ้ยก็เดียวว่างมปลาเห็นหรอ